แล้วบ่แล้วบอนบ่เข้าใจก็จงไว้ก่อนตัวนี้
โอ้ตัวใดบ่เข้าใจจงไว้ก่อนอืมรอให้ทางว่าเตียงมาก่อน
เออแบบบันไดเพิ่นจะให้เต็มห้องบ่ตอนนี้เพิ่นก็สิซ้ำนี่บ่หรือให้ก่อขึ้นบ่ตัวนี้
โอ้ห้องน้ำนะ
อ่า
โอ้ ต้อง
ยันว่าเพิ่นให้เอาขึ้นรถพุ่นก็มี
โอ้แม่นแล้วแนวมันแล้วแต่เก่าก็ขึ้นคุ้มพูดแล้วแต่เก่าก็ได้
นั่นแหละจังหวะถามถามเบิ่งก่อนเพิ่นสิให้ใส่ใส่ช่องลมบล็อกบ่หรือจังใดหั่นนะ
อ๋อรอเพิ่นมาก่อนเนาะ เฮ็ดผิดไปแล้วมันขี้คร้านแก้ได้ แม่นความ
คู่ปูนก็ตก ผู้เจ้าก็ตกเต้นคู่จนไป
<laughs> ได้หยังกินข้าวมื้อนี้
โดย บ่ทันมี
บ่ทันมีเอ้าซะมีปลาอยู่สี่โตเจ้าสิปิ้งหรือใดก็แล้วแต่เจ้าเด้อเอ้า
โอ้ โดยขอบใจ
เอาเอามาแต่พุ่นแหละแต่บ้านผู้ตึกมา
โอ้
สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อพอกันอีกแล้วกับซ่องแม่บุญมาพอกันตอนนี้ก็อยู่นี่แหละทางเฮือนน้องน้ำฝน อ่าว่าสิเอา ไปทางเฮือนสแตลนี่สิเอาปลาไปให้เราปิ้งก่อน เพราะว่าทางไอ้รถเพิ่นก็ตึกมานี่ทางพ่อโซกไซก็ตึกมา ก็เลยสิแบ่งให้ทางสแตลไปปิ้งให้ทางสร้างเพิ่นกินน้ำ แบ่งกันพี่น้องไอ้ถึงสิบ่หลายก็แบ่งหน่อยแหละผู้ละเล็กผู้ละน้อยโอ้ทางน้องน้ำฝนก็ กำลังคั่วปลาอยู่ฝน สบายดี <laughs> แม่ครัวเฮาหันหันนะพี่น้องไอ้น้องน้ำฝนเฮ็ดกินนี่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนาะ นะทางสร้างเฮาก็แกะไม้แบบลงแล้วกำลังเทคาน ว่าโอ้วันนี้เพิ่นกำลังสิเทคานตื้มอีก อ่าก็เลยสิย่างไปทางเฮือนสาวแตวก่อนจักหน่อย อ่า ไปเบิ่งเฮือนสาวแตวก่อนก็แล้วล่ะบ่ทางเฮือน โอ้มามื้อนี้แล้วเลยตัวเหลือห้องเดียว อืม อืมอืมไว้อีหลีอันนี้ แล้วล่ะบ่ตู้ โอ้ มามื้อนี้มืดตึ๊บแล้วซ้ำแล้วล่ะเหลือห้องเดียวนี่ติ โอ้โธ่ มืดตึ๊บมืดตึ๊บบ่ได้คอยจักเด้บืนจนเอิกโปก <laughs> เออ ใครอยู่ได้ขึ้นแล้วเฮาบ่ได้ลงมีผู้ยืนอยู่ทั้งลุ่มมันก็เลยไวเนาะ แม่น แม่นคือสร้างทั้งเฮาบัดเที่ยวขึ้นเที่ยวลงซ้ำกัน โดย ปกติว่าทั้งน้องท้องใสเพิ่นก็ได้ซอยแน่ อ๋อไวเนาะ อ่าๆมึงเข้าไปส่องเบิ่งก่อนเด้อเข้าไปส่องทางเฮือนน้องแต๋วกัน อืม โอ้โธ่ อือเข้ามาบัดนี้จนแล้วโอ้โห ว้าเตอ อ่าๆเรียบร้อยแล้วทางเฮือนน้องแต๋วก็ได้ มื้อนี้ดึงหางไว้ก็บ่อยู่แล้วมื้อนี้เนาะ
จักนี่สิว่า
<laughs> เออดึงไว้บ่แล้วอันอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวก็แล้วแล้วมื้อนี้
นี่มัน
อืมโอ้วันนี้เพิ่นบ่ได้กั้นบ่นี่
ฮะ
วันนี้เพิ่นบ่ได้กั้นบ่
บริการเลย
โอ้โล่งเลย
ไปเลย
โอ
เวลามีเวียกมีงานก็นั่งแถวนี้แหละคนเฒ่า
้ อ๋อๆๆโดย บ่ได้กั้นเลยโล่งเลยอืมปลอดโปร่งไปเลย
โอ้โหแม่บ้าน
อื ม สบายแล้ววันนี้แล้วแล้วก็ สาบต่อบ่
เงินมาแล้วฉาบนั่น
สาบเลยบ่หรือว่าไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนก่อน
เรียนก่อนจะฉาบต่ออีก
ไปโรงเรียนก่อนโอ้
อันนี้จักแล้วบ่แล้วบอนบ่เข้าใจก็จงไว้ก่อนตัวนี้
โอ้ตัวใดบ่เข้าใจจงไว้ก่อนอืมรอให้ทางว่าเตียงมาก่อน
เออแบบบันไดเพิ่นจะให้เต็มห้องบ่ตอนนี้เพิ่นก็สิซ้ำนี่บ่หรือให้ก่อขึ้นบ่ตัวนี้
โอ้ห้องน้ำนะ
อ่า
ก็
โอ้
ยันว่าเพิ่นให้เอาขึ้นฮอดคุณก็
ต้อง
ผ่านบ่
มี
โอ้แม่นแล้วแนวมันแล้วแต่เก่าก็ขึ้นคุ้มพู้นแล้วแต่เก่าก็ได้
อืมนั่นแหละจังว่าถาม
ปูนปลายปอง
ถามเบิ่งก่อนเพิ่นสิให้ใส่ใส่ช่องลมบล็อกบ่หรือจังใดหั่นนะ
อ๋อรอเพิ่นมาก่อนเนาะ
อืม
เฮ็ดผิดไปแล้วมันขี้คร้านแก้ได้
อืม
แม่นความเจ้าแหล้ว ตัวใดบ่เข้าใจเราก็ปะไว้ถ้าถามเพิ่นก่อน
ว่าไว้บ่อนได้บ่เข้าใจ
โดย
นี่เด้
บ่อนใดเราเข้าใจเราก็เฮ็ดไปเนาะ
ตายหลังในปูน
แบบอันนี้เลยเหรอใช่จ้ารอบในบอกแก
โอ้บ่แก้วนี่บ่
อืม
อ๋อ
นั่งจอยเพิ่นว่ามักมัก
โอ
เลยใส่ไป
้ อ๋อเรามัก อืมขึ้นกับผู้มักเนาะ
รอบในเนาะ
แม่นใส่แต่ทั้งก่อน อืม อ๋อเอาเอามื้อนี้แล้วแน่นอนแล้วว่ะ ล้างมือแล้วหับหับ นั่นแล้วมื้อนี้ อืม นี่ อัดเข้าอัดเข้าแล้วโอ้ลอยว่าอันนี้
เลยเลยอาการล้างนะล้าง
เออเราว่าอันนี้สิก่อขึ้นสุดเลยบ่เราว่า
ชุดเลยเพิ่นว่าถามมึงเพิ่นว่าให้ชุดเลยโห ก็บ่ยาก
นี่ว่า ตามที่เคยเฮ็ดน่ะสุดได้แต่เก่าขึ้นซ้ำนี่แหละซ้ำเฮือนอันนี้เฮานี่แหละ
เออ
ตามที่ซุมเฮาเคยเฮ็ดผ่านมาว่า
เอาให้ชุดก็ชุดบ่ยากเนาะ
เออแต่อันนี้ก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ
โอ้
ถามเพิ่นก่อน
ถามเพิ่นก่อน
เออถามเพิ่นเรามาก็ถามเรา
เพิ่นสิว่าเนี่ยเพิ่นว่าชุดก็ชุดน่ะ
ก่อสุดบ่ก็สุดเนาะ
บ่ยากนะ
บ่ยากดอก
สุดมันก็มืดโพดแล้ว ได้ใส่ไฟแล้ว
ก็เช่น
<laughs> ยันมืดบ่ ถามเราเรามาจังถามมื้อนี้เราก็สิมาติ
มืดก็มืดเลยเพิ่นมา
ข้าที่เรา
เออ
คือว่าเห็นเรามาแหละ
มักยะแล้ว ผมจะรับพ่อนี่
เออ
นี่ก็ให้มัน
บ่อนนี่เราบ่โตะบ่
วันนี้อยู่
ขันบ่อนนี่เนาะปะโล่งสบายเลย
แต่ว่ามุมไว้ใช่คอยก็จะไหวเลย
แต่เด้สาวแตวว่าสิเอาปลามาให้เราปิ้งอยู่ดอก
เอาได้เถียง เอาแต่ว่าในนี้นั่นเถียง
อืม อย่าแล้วอย่าแล้วดึงบ่อยู่แล้วมื้อนี้นะ
ดินบล็อกก็มืดไปมืดไปแหละ
ฮะ พออยู่บ่
จังหวะที่พ่อแล้วว่าก่อขึ้นจะชุด บ่พอเห็นได้ก็บ่พอ
นี่เด้ยังอยู่นี่นะอันนี้ก็ได้
ยังก็บ่พอ
โอ้ห้องนี้อีกเนาะโอ้ห้องนี้ก็ยัง
นี่นี่ ยังเคยสิพอ
บ่พอก็บ่หลายดอกเนาะ
เออประมาณ
เออ
สี่ห้าสิบนี่แหละ
เออบ่พอก็บ่หลายเออมารถใหญ่ไปแก้เอา
ห้องนี้ก็ใช่มัน
อืม
ห้องนี้ก็ยังหลาย
อืมเออนี่ก็หลายก้อนเติบได้นี่
ยังว่าอยู่
อ่า ห้องนี้ก็ประมาณอ่าสี่ห้าสิบก้อนพุ่นจักขึ้นห้องนี่
เออ
เนาะ
แล้ว
อ่า
รับสี่สิบก้อนพุ่นแล้ว
นี่เด้นับเบิ่งหมู่นี่
เออ
นับเบิ่งหมู่นี่จักดอก
แต่คันใดอีกเด้
อืมแม่นแล้วคันใดอีกเนาะ
คันใดอีกก็ยัง
อืมอืมอืมยัง
ก็อีก
เออยังคันใดอีก
เฮ้ยพอบ่พอ
อืม อืม
โอ้ยบ่พอมันก็บ่ก็สบาย เฮ้ยให้อุกเลย
<laughs>
ให้จะอุกนะ เออ
คันใดก็คันใดทั้ง
โจ้แก่แก่
ทั้งทั้ง ทั้งนี่นี่ทั้งนั่นนี่
นี่ก็ทำเรื่องโจ้ที
บัดเข้ามานี่ละบ่ล่มเนาะ อืม
มันบ่บ่เวอร์ออกจากบ่มีบ่
อื ม
อย่าโดนยาก
โตแล้วซักปานยังบาดนี้ อืม
นี่เด้ตัวนี้
นี่นี่นี่คุก
ตัวนี้
คุกปวดไป
เออตัวนั้นก็ได้ ใช้รถอ่ะนะ
เอาอันบัดท่อส้วมเพิ่นนี่สิเกี่ยวออกทั้งข้างพุ่นบ่หรือว่าสิผ่ากลางนี่บ่
พูดน่าขุดเลยคุม
อันนั้นแรงว่าสิต่อไว้พุ่นบ่หรือว่าสิ
แล้วเอาชื่อนี่เลย
โอ้ขุดผ่ากลางเลย
เห็นได้จ้ะ
อื
ไปแถวนี้เลยนี่
ม โอ้ยัน ขุดทางในเฮือนพี่ติ
เลย
เออหาเราว่าเอาโค้งพุ่นซะดอก
เกี่ยวพุทธบ่แล้วแต่เพิ่นแล้วผมว่าเกี่ยวพุทธใส่คอต่อเกี่ยวฮะ
เออ ลำมึงคักแท้
อืม
<laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ๋อโอ้เพิ่นใส่ซองลมพร้อม ใส่ซองลม วางได้งอยบล็อกคือสร้างเฮาโดดบล็อกฮักโดด
รุดักรุดักมาพูดอะไรดิแก
อันนี้กันแหละวางไหน
หยุดก่อนเลยเห็นห่านใหม่ก่อน
<laughs> ว่าสร้างเฮาอ่านบล็อกฮักว่าปลุกปลุกปักลง
โอ้
ใส่เห็ดน้อย
ค่อยค่อยค่อยได้ปีละซ้ำนี่เลย
เห็นบ่
สูงสาบ
เออ
เฮ็ดเฮือนหลังอยู่อยู่ใต้อยู่
เออ
บ่ถึงบ่ทอดเอาไม้ตัวนี้ไปปีนคู่ปูนก็ตก ผู้เจ้าก็ตกเต็งคู่จนไป
<laughs> ทันแล้วเนาะ
เออ ขนาดคู่ปูนจนไป
เออ
ว่านี่เฮ้ย
เจ็บบ่คนเจ็บอยู่บ่
ก็บ่เจ็บปานใด
เออคือไอ้รถมื้อนั้นก็ได้
เพราะนั้นมัน
บล็อกหัก
มันอยู่ต่ำๆจำนี่เด้
เออก็บ่พอเจ็บแต่ก็นิดหน่อยแหล้วเนาะสิได้น่ะตีงึกงักงึกงักอยู่
โย่
เออ
เจ็บบ่เจ็บก็บ่อยากตกนี่แหละมันน่ะนะ
เออมันตกเทื่อบันทึกมันเจ็บเด้ซะเนาะ
โย่
เจ็บแล้วก็เอาคืนยาก
ตีไม้ชนิดเลย
เออ
ตีไม้ชนิดใส่ ใส่ลักคำนี่เนาะ บ่ได้บ่เฮ็ดบ่บ่เสี่ยงเด้แต่นี้มันสูงขึ้นสูงขึ้นนี่
อืม บ่บ่บ่ได้เฮ็ดมาอีกบ่มามาช่องโต
เฮ็ดแล้ว เออ
อืมเพิ่น
เอาตีใส่วง
ญาติได้เนาะเยอะขึ้นเยอะขึ้นว่าพลิกลงหั่นเสียเวลาย้อนแล้วเจ็บปวด
เฮ็ดแล้วมันยาก
แม่นเจ็บแล้วคืนยากคือหยังนี่อืมอืมเดี๋ยวย่างไปหาสเตลก่อน
อ๋อ
อืมทางเฮือนน้องแต๋วก็สิแล้วแล้วมื้อนี้อาจสิแล้วมื้อนี้อืมอืมใกล้สิแล้วแล้วแหละเราก็ได้ดีใจนำอือหือกว้างเอิงตึงคักปานหยังบาดอืมตามมันก่อนเหลืออยู่หน่อยหนึ่งทางเฮือนสเตลอ่าใกล้สิแล้วแล้วอืมอืมอืมจักมื้อแล้วนี่มามาเฮ็ดอยู่นี่
หกบ่
หกหกมื้อนี้บ่
ค่อยว่า
แม่นบ่
พร้อมกันเลยเนาะมือ
บ่แล้วจุเจ้ามาสามมื้อเพิ่นจั่งได้มา
มือเดียวกันละวะ
บ่
ซุมซุมนี่มาก่อนมือหนึ่งเขาก่อแอวดิค่อยก็ค่อยก็มาน้ำลังที่นี่ให้ที่นี่มาก่อค่อยก่อนนี่ค่อยคาวิ
เออ อืมๆๆอย่างน้อยก็อาทิตย์หนึ่งพุ่นแหละเกือบสิบมื้อพุ่นแหละเพื่อสิแล้วเรือนหลังมันใหญ่เนาะเออมันบ่
ตัดเฮ็ดมา
มันบ่ไวคือเว้าได้เฮ็ดหยังก็ได้เพื่อสิแล้วเรือนหลังหนึ่งนับไว้สิบมื้องอกมาแงกคันว่าไปก่อรัดกลางนี่แฮ่งสิช้าเพิ่มไปอีกแล้วว่ะ
เรากินไอ้คำเด้อเนาะ
โล่งเลย
ไปต่อไปต่อได้เฮ้ยอันนี้ก็
ใกล้แล้วแล้วก็ใกล้สิแล้วแหละอ้าเธออืมๆๆดีใจนำดีใจนำทางเรือนน้องแต๋วก็ได้อ่าอีกบ่โดนบ่นานก็แล้วเดี๋ยวเอาปลาไปให้ทางสาวแต๋วก่อนให้เราปิ อืม อืมใช่ ไหนเนาะทั้งสาวแต๋วนี่ สาวแต๋วเอ้ย สาวแต๋ว อยู่ไสเนาะ คือบ่เห็นเนาะ เฮ็ดหยัง <laughs> สบายดี
โอ้ยก็
เออเฮ็ดหยังอะน่ะ
หาเครื่องสิไปอาบน้ำเลย
สิไปอาบน้ำ โอ้เจ้าคือบ่เซ็นคือข่อย
ว้าว
ข่อยยังเซ็นเอามันหนาว
เซ็นบ่ได้
มันร้อนจังใจ
อยู่ไหนอยู่
อืมโอ้มื้อนี้คืออาบสวยปกติอาบแต่เช้าบ่แม่นบ่
เวียกงานแล้ว
โอ้อย่างนั้นแล้วเฮ็ดหยังแหน่ตื่นมามื้อนี้
ไล่อยู่
หลายอย่าง อืม โอ้สิแล้วล่ะเนาะไปใส่ละคำฮู้เจ้า
เลย โอ้พอตุกเขาไปเล่นแต่เช้า
พาไปเรียนแล้ว
เมื่อคืนเมื่อคืน
เฮ็ดหยัง
บ่บ่นอน
เอ้ามันเป็นหยังอะน่ะ
บ่
แม่นสิบ่หากบ่ได้ให้บ่
ก็มีอยู่
อืมบ่ได้นอนเบิดคืน
เลย
เอ้าสร้างว่าแหละ นอนตอนใดซะน่ะ บ่ได้นอนเลย
บ่ได้นอนเลย
ผู้น้อยๆอะไหน แม่นซะบ่ให้
ก็มีมีแน่
อืม
ตื่นตั้งแต่หนึ่งโมงแจ้งเลย
สร้าง ตั้งแต่หนึ่งโมงแจ้งเลยจังได๋ก็หลับ
หลับแล้วบ่จักบ่เห็นมา
ไปแล้วพาหลานเราไปเลาะแล้ว
เลย
ได้หยังกินข้าวมื้อนี้
บ่ทันมี
บ่ทันมีเอ้าซะมีปลาอยู่สี่โตเจ้าสิปิ้งหรือใดก็แล้วแต่เจ้าเด้อเอ้า
โอ้ เลยขอบใจ
เอาเอามาแต่พู้นแหละแต่บ้านผู้ตึกมา อ่าก็เลยมาให้เจ้าปิ้งให้สร้างหรือว่าสิเฮ็ดได้ก็เฮ็ด
โอ้
หากปิ้งเอาก็แซ่บอยู่ปลามันยังสดหรือว่าเจ้าสิ
เลย บ่มีทาน
<laughs> จุฟืนนี่แหละ
เลย
หรือสิต้มเอาก็ได้อ่าต้มใส่ผักบัวผักหอมก็ได้แล้วแต่เอาให้แหละ อืม
ต้มสร้างบ่มัก
ปิ้งเอาเนาะปิ้งก็ตำแจ่วจ้ำ
เลย
ตำมะฮุ่ง มีบ่มะฮุ่ง
อืม
พุ่นต้นมะฮุ่งสะฝนเราว่าอยู่อันแคมป์วัดน่ะบ่ได้มีนั่นเราว่า เราว่ามีอยู่ได้มะฮุ่ง
อืม
ปิ้งแซ่บๆจ้ำแจ่วเนาะ
เลย
เออ ข้อยก็มาให้น้องฝนปิ้งแหน่ก็เลยว่ามาให้สาวแต๋วก่อนว่าจักสามสี่โตเด้กำลังคั่วอยู่
เออ
<laughs>
<laughs> เห็นอยู่
กำลังคั่วพอสร้างตึกมาแต่หนองเพิ่นแหน่แล้วก็ทั้งข่อยเอามาแต่นาแหน่ก็เลยตื่มกันพอสร้างว่าอยากกินปิ้งปลาทาปลาแดกว่า
เลย เลย
ก็เลยสิเฮ็ดให้เพิ่นลองเบิ่งว่ามันสิออกมาแบบใดเห็นดอก
อืม
แล้วฝนลองเบิ่งเด้อว่าถามพอสร้างใส่แบบใดว่าอืมเว้ากัน
จะได้สิขอสูตรก่อน
<laughs>
<laughs>
<coughs> สิลองมื้อนี้แหล้วข้อยก็ได้พอสั่งข้อยเคยกินแต่ปิ้งไก่ทาปลาแดก
อืม
อยู่เวียงหั้นเด้แต่ว่าปิ้งปลานี่ก็สุดนั้นได้กินอยู่พอสร้างเราเฮ็ดมื้อนี้ก็เลยอั่นเราตึกมาแต่หนองเรา
อืม
ก็เลยให้ฝนคั่วเดี๋ยวสิมาปรุงนำเด้อ <laughs> ถ้าไปเบิ่งเด้อมันสิออกมาแบบใด
เลย
เอออ่ะซะเดี๋ยวข้อยไปพุ่นก่อนเด้อดีใจนำใกล้สิแล้วแหละคือว่าได้สีได้หยังพร้อมบ่
เลย ได้แล้ว
สีหยังได้เบิดทุกอย่างเลยบ่
ได้แต่สี่บานประตู
โอ้สาวมุกบ่ซื้อมาอืมอืมๆๆอ่ะดีแล้วแหละได้ไปทีละอย่างเนาะ
แม่น เลย
อืมแต่ว่าหาเรือนเจ้าน่ะบ่ได้ขังอันอ่าบ่อนอันนั้นเนาะทางกลางนะบ่อนที่ว่าประตูทางกลางบ่ได้ขังเนาะ
บ่
อืมปะให้โล่งเลยอืมอืมๆๆปะให้โล่งไว้เลยมันจั่งกว้างว่าซั่นซะ
เลย
อืมๆๆประตูเพิ่นบ่ทันได้ซื้อมาบ่
มีหมดแล้ว
บ่แล้วประตูที่ว่าโตที่ว่าบ่ได้ขันน่ะ
อืม
โอ้แบบว่าบ่บ่ตั้งตั้งกะไว้แต่เริ่มต้นพู้นบ่
เลย
โอ้มันจั่งกว้างเนาะอืมๆๆอ้าซาดีใจนำข้อยไปอั่นอ่าเบิ่งน้ำฝนเฮ็ดกินก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เลย
อ่าเจ้าก็ย้านว่าอยากหาเฮ็ดให้ช้างกิน
สิไปอาบน้ำก่อน
อืมเอาสบายดีซั้นโดยสบายดีอ่าพี่น้องเอ้ยทางเรือนน้องแต๋วก็สิแล้วละอืมมื้อนี้ก็อาจสิแล้วเราก็ได้อืมติดตามเบิ่งนำกันเราก็ได้เนาะอ่าแวะมาเยี่ยมมาชมนำกันทางเรือนน้องแต๋วก็ดีใจนำแต่ทางสบุญก็สิขอจบคลิปก่อนพ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้าเบิ่งเข้าชมอ่าไปก่อนบัดนี้โอ้คำฮู้ย่างมาเลยอ่าคำฮู้เอ้ยโอ้เอารถขี่คนบ่บัดนี้ฮะเอารถขี่คนบ่เฮ้ยได้คืนนี้คือว่าบ่อยู่บ่นอนบ่บ่เออมาแต่ไสนี่หึหึว้าพ่อตู้ก็ผู้เนาะโอ้พ่อตู้แบกรถบัดนี้สบายดีเด้อสว่างโดยโอ้โหนี่แต่เราบ่ขี่ให้หลานย่าง
เลย
ตอนไปได้ลานลาน
<laughs> อ่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละสำบายดี